สวัสดีครับพบกับผมกานต์ จิ๊กโก๋ตัวบท เอฟ ซี อี พี ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้า โอ้โห สุดยอดเลย จริงๆแล้วเราเริ่มทำตั้งแต่ อี พี ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก่อน ถ้ามันดีค่อยทำ เก้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่อไป
รสชาติคลิปในวันนี้สาระสี่บันเทิงสองความฮาไป ศูนย์จุดห้า แล้วกันนะจ๊ะ
โอเคสำหรับเพื่อนๆที่บอกมาว่าเฮ้ยการคุณ อยากจะพูดเรื่องกฎหมายนี่ไม่ใช่คุณใส่เสื้อกล้ามใส่เสื้อยืดแล้วมานั่งพูดให้คุณใส่สูทผูกไทนะผมก็จัดให้แล้วนะใส่สูทผูกไทแล้วกันแต่ผมใส่ครึ่งท่อนแล้วกันนะประมาณนี้แล้วกันน่าจะได้นะไม่ขัดใจ เอฟ ซี นะ ประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นมาเมื่อวานก็คือมีกรณีของที่ธนาคารแห่งหนึ่งนะครับก็ชื่อว่าธนาคารเอ่ยชื่อได้เนาะเพราะมันเป็นข่าวดังและธนาคารออมสินนั่นแหละนะครับก็ได้ซื้อทรัพย์สินจากการขายทอดตลาดแล้วก็จ้างนะครับ ผู้รับเหมาภายนอกนะครับเพื่อมาทำการปรับปรุงการขายทอดตลาดปรากฏว่าผู้รับเหมาว่าเขาไปรื้อของทุกอย่างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมดเจ๊งหายหมดเลยลักษณะนี้คำถามคือว่าถ้าในมุมของนักกฎหมายเนี่ยเขาจะถามกันว่าเอ้ยแล้วใครต้องรับผิดอ่ะอ่ามันมีการละเมิดขึ้นอยู่แน่แล้วมันต้องมีคนรับผิดแต่ถามว่าธนาคารหรือผู้รับเหมาที่ต้องรับผิดใช่ไหมอันนี้ก็ต้องมาพูดให้ฟังเป็นภาษาชาวบ้านนิดนึงแล้วกันเนาะว่าการที่เราจ้างเนี่ยภาษาชาวบ้านเรียกว่าจ้างใช่ไหมแต่ตามกฎหมายเนี่ยมันมีการจ้างหลายแบบการจ้างบางแบบเนี่ยนะครับไอ้ผู้จ้างต้องรับผิดด้วยการจ้างบางแบบผู้จ้างไม่ต้องรับผิดนะตัวอย่างเช่นนะครับการจ้างแรงงานเนี่ยสมมุติเราจ้างคนมาขายของเอ่อจ้างคนมาขับรถแล้วปรากฏว่าขับรถไปในคำสั่งของเราตามที่เราจ้างเนี่ยแล้วเขาเกิดไปแบบว่าชนคนอื่นละเมิดเนี่ยนายจ้างรับผิดด้วยนะครับเพราะว่าเขากระทำไปในทางการที่จ้างลักษณะนี้นะครับอันนี้คือการจ้างแรงงานแต่อีกอย่างนึงเนี่ยนะครับที่ นายจ้างอาจจะไม่ต้องรับผิดเลยก็คือการจ้างทำของชื่อแปลกๆใช่ไหมถ้าชาวบ้านฟังอาจจะชื่อแปลกๆการจ้างทำของเนี่ยกับการจ้างแรงงานเนี่ยมันแตกต่างกันนิดเดียวครับอ่าก็คือไอการจ้างทำของเนี่ยมันไปดูผลสำเร็จอ่าของการจ้างงานเป็นหลักลักษณะนี้ในกรณีเนี้ยนะครับส่วนใหญ่นะครับการจ้างทำของเนี่ย คนจ้างไม่ต้องรับผิดเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงนะ ถ้าสมมุติว่าคุณไปจ้างคนสร้างบ้านใช่ไหมจ้างวิศวกรจ้างอ่า ช่างรับเหมาก่อสร้างมาสร้างบ้านแล้วปรากฏว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยมาถล่มทับบ้านหลังข้างๆเนี่ยไอ้คนจ้างเนี่ยหรือคนผมเนี่ยที่จ้างเนี่ยผมไม่ต้องรับผิดเพราะมันเป็นการจ้างทำของไงส่วนในคนรับผิดก็คือวิศวกรหรือคนที่รับเหมาก่อสร้างนี่คือลักษณะของการจ้างทำของครับประเด็นดราม่าก็คือว่ากรณีที่ธนาคารเนี่ย เข้าไปยึดบ้านแล้วก็ปรับปรุงจนเขาเจ๊งเสียหายเขาเรียกค่าเสียหายกันอยู่สองล้านเนี่ยซึ่งขึ้นศาลจริงๆไม่รู้จ่ายกันเท่าไหร่นะผมว่าจ่ายไม่ถึงถามว่าใครต้องรับผิดก็ต้องไปดูนะครับต้องไปดูว่ามันเป็นการจ้างแรงงานหรือการจ้างทำของถ้าผมอ่านจากข้อมูลจากในเว็บไซต์ซึ่งผมก็ดูมาเหมือนท่านเหมือนกันนะครับเขาใช้คำว่านะครับธนาคารได้ว่าจ้างผู้รับเหมาภายนอกดังนั้นมันจึงเป็นการจ้างทำของ ประเด็นก็คือว่าธนาคารก็ออกมารับผิดอยู่แล้วแหละแต่ว่า ถามว่าเฮ้ยจริงๆธนาคารต้องรับหรือเปล่าก็ไปดูนะครับไปดูกฎหมายนิดนึงแล้วกันประมวลกฎหมาย แพ่งพาณิชย์นะครับมาตรา สี่ร้อยยี่สิบแปด ขออนุญาตใส่แว่นนิดนึงนะครับ เขาบอกว่าผู้จ้างทำของเนี่ยไม่ต้องรับผิดเพื่อความเสียหายอันผู้รับจ้างได้ก่อให้เกิดแก่บุคคลภายนอกในระหว่างการทำงานที่ว่าจ้างอ่าเว้นแต่เว้นแต่อะไรครับเว้นแต่ผู้ว่าจ้างจะเป็นผู้ผิดในการงานที่สั่งให้ทำอ่ะพูดง่ายๆแค่นี้แล้วกันคือถ้าเราไปจ้างเขาแล้วเนี่ยนะครับอย่างเช่นกรณีธนาคารไปจ้างธนาคารเนี่ยอ่าธนาคารไปจ้างบริษัทผู้รับเหมาไปรื้อบ้านที่ตนเองยึดเนี่ย ธนาคารไม่ต้องรับผิดนะเว้นแต่ ไอ้ที่ผู้รับเหมาเนี่ยไอ้ผู้ถูกจ้างเนี่ยมันทำผิดเพราะธนาคารบอก ประเด็นก็เคยต้องดูว่ากรณีเนี้ยมันเป็นการจ้างทำของอยู่แล้วเบื้องต้นเนี่ยธนาคารไม่ต้องรับผิดอยู่แล้วนะครับเพราะไปจ้างให้เขาแล้วเขาต้องรับผิดเองถ้าเขาผิดหรืออะไรก็ตามแต่ข้อกฎหมายตัวนี้ก็บอกว่าเว้นแต่ผู้ว่าจ้างจะเป็นผู้ผิดในส่วนของการที่สั่งให้ทำ มันจึงต้องไปดูว่าวันนั้นน่ะอ่า ที่บริษัทรับเหมาไปเนี่ย ไอตัวธนาคารไปด้วยหรือเปล่า อ่าถ้ามีผู้แทนของธนาคารไปด้วยเนี่ยแล้วมีการชี้ผิดหรือบอกผิดหลังขึ้นมาอย่างเงี้ยนั่นนะธนาคารซวยรับผิดแน่นอนนะครับแต่ถ้ามีการจ้างแบบเขาเรียกว่าจ้างทำของเมื่อกี้นะที่ผมบอกว่าชื่อแบบแปลกถ้าชาวบ้านฟังก็คือจ้างให้เขาไปทำเลยอ่ะอ่าเสร็จเมื่อไหร่แล้วมารับเงินลักษณะเนี่ยถ้าแบบว่าไปบ้านเลขที่ร้อยทับหกสิบอ่าเอาเอกสารไปบ้านหลังนี้แล้วไอ้ผู้รับจ้างเนี่ยมันดันไปเข้าผิดเองเนี่ยธนาคารไม่ผิดโดนฟ้องก็ยกฟ้องลักษณะนี้ต้องไปดูข้อเท็จจริงส่วนประเด็นที่เขาถามกันว่า คดีอาญาดำเนินการได้ไหมอย่างเช่นความผิดฐานบุกรุกความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์อ่ะถ้าเอาจริงๆแล้วนะครับที่เขาถกเถียงกันในส่วนของกฎหมายก็คือว่ามันไม่ครบเจตนาภายในครับคือการกระทำความผิดทางอาญาอะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องมีเจตนาครับมีองค์ประกอบภายในคือกระทำโดยเจตนาองค์ประกอบภายนอกมันครบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นของกรณีของอ่ะบุกรุกใช่ไหมอ่าหรือทำให้เสียทรัพย์เนี่ยเข้าไปในเคหสถานของบุคคลอื่นลักษณะเนี่ยมันครบอยู่แล้วหรือทำให้ของเขาเสียหายเสื่อมค่าด้อยค่าทำให้เสียทรัพย์เนี่ยมันครบอยู่แล้วแต่เจตนาองค์ประกอบภายในเนี่ยมันยังไม่ครบก็คือถ้าเอาตามเนื้อผ้าที่เราดูจากข้อมูลเนี่ยก็คือว่าเขาไม่ได้เจตนาจะไปทำให้เสียทรัพย์หรอกแต่เขาเข้าใจผิดนี่คือองค์ประกอบภายในแต่ถามว่ามันดำเนินคดีทางอาญาได้ไหมผมก็ต้องตอบว่าสุดท้ายต้องยกฟ้องแต่ถามว่าดำเนินคดีได้ไหมดำเนินคดีได้ครับเพราะว่าการที่องค์ประกอบภายนอกครบนะครับ สามารถที่จะร้องทุกข์กล่าวโทษหรือสามารถจะฟ้องไว้ก่อนได้เพราะองค์ประกอบภายในเป็นเรื่องของการที่จะต้องไปพิจารณาไปสู้คดีกันไม่ว่าจะเป็นในชั้นสอบสวนที่เอาข้อมูลไปให้พนักงานสอบสวนหรือถ้าฟ้องคดีเองก็ต้องไปพิจารณากันในชั้นศาลว่าในเจตนาองค์ประกอบภายในเขาเนี่ยเขามีเจตนาจะทำการบุกรุกหรือทำให้เสียทรัพย์ของเจ้าของบ้านหลังนั้นหรือเปล่าผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆเพื่อเข้าใจนะครับไอ้เรื่ององค์ประกอบภายนอกและภายในเนาะผมไม่อยากลงลึกมากกลัวสับสนนะครับผมยกตัวอย่างว่าสมมุติว่า ผมมีของอยู่ชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วของนั้นเนี่ยมันหายไปองค์ประกอบภายนอกมันครบไหมผู้ใดเอาทรัพย์ผู้อื่นไปใช่ไหมมีคนเอาของไปครบแล้วใช่ไหมครับแต่มันจะมีโดยเจตนาหรือเจตนาพิเศษหรือองค์ประกอบภายในก็คือโดยทุจริตนะครับ ถามว่าสมมุติว่าข้อเท็จจริงภายหลังมันได้ความมาว่าไอ้คนที่หยิบอ่ะ เพื่อนผมไม่หยิบผิดอ่ามันไม่ได้เจตนาจะขโมยไปหรอกอย่างเงี้ยมันยกฟ้องแต่ถามว่าตอนเนี้ยผมจะรู้ไหมว่าไอ้คนที่เอาไปเนี่ยมันมีเจตนาทุจริตเอาของไปป่ะนั่นคือองค์ประกอบภายในไง องค์ประกอบภายนอกเนี่ยครบแจ้งได้ทันทีแต่ข้อเท็จจริงตรงเนี้ยนะครับในส่วนของธนาคารเนี่ยสุดท้าย ถ้ามีการดำเนินคดีนะก็คือผมก็มองว่าสุดท้ายก็มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องหรือขึ้นศาลศาลก็ยกฟ้องแหละเพราะมันชัดเจนว่าเขาขาดเจตนาภายในแต่ถามว่าดำเนินคดีทางอาญาได้เปล่าก็ทำได้และในส่วนของเทคนิคนักกฎหมายบางคนเนี่ยนะครับเขาก็แนะนำให้ดำเนินคดีทางอาญาก่อนเพราะในคดีความผิดเกี่ยวกับทำให้เสียทรัพย์ความผิดฐานบุกรุกเนี่ยที่เป็นพื้นฐานพวกนี้นะครับถึงเวลาตกลงกันได้นะครับสามารถที่จะถอนได้แล้วมันเป็นข้อต่อรองในการตกลงไงอ่ะถ้าสมมติคุณชดใช้ผมเท่านี้นะผมก็ไม่ฟ้องแพ่งด้วยแล้วผมถอนคดีอาญาด้วยนี่มันเป็นเทคนิคครับแต่การร้องทุกข์กล่าวโทษในกรณีลักษณะเนี้ยนะครับก็ อย่าไปกล่าวโทษว่าเขาได้ทำความผิดในคดีอาญานี่นี่อย่าไปกล่าว ไปร้องทุกข์กล่าวโทษในลักษณะที่ว่าให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนว่าในกรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นความผิดทางอาญาหรือไม่อันนี้จะเซฟที่สุดนะครับก็วันนี้เอาประเด็นดราม่ามาให้ฟังแล้วกันเช้าๆก่อนไปทำงานแล้วกันก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับวันนี้ก็แต่ง สูทมาให้ท่านดูแล้วแล้วก็ใครอยากจะใส่รองเท้าสวยๆเท่ๆ ทีแทนดี้แบรนด์เนมแท้ลิขสิทธิ์เกาหลีก็ฝากสนับสนุนด้วยสวัสดีครับผมกานต์ จิ๊กโก๋ตัวบท
สนับสนุนการเดินทางโดยรองเท้าทีแทนดี้รองเท้าแบรนด์เนมลิขสิทธิ์แท้จากเกาหลีทนทานใส่และเท่ใส่และแซ่บถ้าไม่แซ่บอย่างที่โปรโมทขอให้พระลงโทษอย่างหนักนะจ๊ะ